สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นี่ครับวันนี้พี่จิ๊บก็มาพบกับน้องๆแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาในเกม Incredibox นี่ครับ และ น้องๆก็ request มาอีกแล้วครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเราจะไปพบกับช่วงนี้ครับ ตอบ comment น้องๆครับผม โอเคครับ วันนี้พี่จิ๊บก็มันจะมาตอบคำถามน้องๆนะครับ ไม่เชิงกับตอบคำถามหรอก จริง ๆ มันก็คือ Request จากน้องๆนั่นเองครับ เอาละ จริงๆเนี่ยน้องๆ Request กันมาเยอะมากนะครับ บางทีพี่จิ๊บลืมนะอยากให้น้องๆนะครับ เข้ามาเตือนสติพี่จิ๊บนะครับ บางทีพี่จิ๊บสัญญาหรือบอกกับใครว่าเออเดี๋ยวจะทำนะครับเออแล้วพี่จิ๊บไม่ได้ทำเนี่ยรบกวนถ้ามีวิดีโอใหม่นะ ฝากน้องๆช่วยตามด้วยนะครับ ว่ายังไม่ได้เลยพี่จิ๊บอะไรเงี้ยนะครับ ขอมาสองรอบแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยเออนะครับเออบางคนอยากขอสามรอบสี่รอบก็ขออภัยด้วยนะครับ จริงๆของน้องๆขอมาเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับได้ฤกษ์ดีแล้วที่พี่จิ๊บจะมาตอบน้องนะครับที่ชื่อว่า บี วัน อะไรนะ บี วัน Bell Happy Day นะครับห้าเก้าหกแปดซึ่งเป็นผู้หญิงไม่กี่คนที่อยู่ในช่องพี่จิ๊บนะเว้ยที่ เอ่อ ว่ายังไงเนี่ย พี่คะลองเล่นอันนี้ให้หนูดูหน่อยนะคะ Incredibox Mod Freakshow แล้วหนูจะกดติดตามให้แบบใหม่นะ ไม่แบบเก่า เออ มันมีการติด กดติดตามแบบใหม่ด้วยเหรอครับ แบบเก่าแบบใหม่ เออ มันติดตามยังไง เอ้ย <laughs> อันนี้พี่จิ๊บงงนะ เอาเลยครับน้อง เออ เดี๋ยวพี่จิ๊บเรียกสั้นๆนะ น้อง บี วัน เนี่ยนะ บี วัน นะ เออ นี่ครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บขอไปดูช่องน้องเขาหน่อยสิ เออ ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่จิ๊บไม่แน่ใจนะว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเห็นพูดคะนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเลยพูดคะเนะนะนี่ครับ Incredibox and Thai นะครับ พี่จิ๊บขอโฆษณาให้น้องเขานิดนึงนะเอ่อผู้ติดตาม สี่ร้อยสิบ คนนะครับวิดีโอ สี่ร้อยสามสิบสาม วิดีโอ โอ้ เยอะมากนะครับ โอ้วิดีโอเขาเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ ขอฟังที
จะให้เราเล่นจากอันไหนก่อน รอรอรอ ต่อไป
ก็ประมาณนี้นะวิดีโอน้องเยอะมากนะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บกดติดตามให้น้องๆนะ นี่นะครับ นี่นะ ไม่รู้เป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าพูดคะ <laughs> โอเค กดติดตามแล้วนะ เออนะครับ ติดตามให้แล้วนะครับ ก็ฝากไปติดตามช่องน้องกันใน Incredibox เป็นไทยนะครับ อ่า แล้วก็อีกคนนึงครับ อ่า some uh, some the most legendary guys นะครับ อันนี้ผู้ชายแน่นอนนะ <laughs> นี่ครับ บอกว่าพี่เมื่อไหร่จะเล่นพี่จะทำ Freakshow นี่ครับ Freakshow อ่ะพี่เมื่อไหร่จะทำเนี่ยครับ แล้วพี่จิ๊บก็บอกว่าค้างเยอะนะครับ เพราะนี่นะครับสันดานเนี่ยไปรับน้องๆไว้เยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ยอมทำนะครับ เรียกว่าดองกันเยอะนะครับโอ้น้องก็โอเคครับ โอเคเราแวะมาดูช่อง Sums the Most นะครับของน้องช่องซัมนะของ Sum the Most นี่ครับ Legendary Guys I made legendary stuff nobody can find <laughs> This is so fake เนี่ยเออ that's so fake เนี่ยนี่บอกว่าโอ้น้องเขาก็ทำเนี่ยผู้ติดตามตั้งพันกว่าแล้วนี่ผ่านกฎหรือยังเนี่ยโอ้โหหนึ่งพันสามสิบหกแล้วนะครับวิดีโอมีหกสิบสามก็ทำ Incredibox นั่นเองครับผมแล้วก็มีเยอะเลยนะครับ Freakshow เนี่ยเอ่อ Peace นะครับ Go Box โอ้โหทุกทุกทุก mod เลยนะแล้วก็นี่ครับติดตามนะคุณเรม Personal from Greek นะครับโอ้หลายคนเลย Person from Brazil หรือ Personal อะไรวะ <laughs> โคซิเมอร์นะเออนี่ครับก็มีทุกคนเลยนะครับโอ้คนดังๆทั้งนั้นเลยนะนี่คนที่สองแล้วนะ Freakshow นะครับนี่คนที่สามครับธนพลนุชบอยเจ็ดเก้าสี่หกนะครับนี่ก็เป็นแฟนคลับตัวยืนยงเลยนะครับสำหรับ Incredibox นะครับมาคอมเมนต์พี่จิ๊บเสมอเลยนะครับ Freakshow อีกแล้วนะครับเอาละ Freakshow แล้วก็ Freakshow Freakshow วันนี้ Freakshow จะมาครับผมเดี๋ยวเราไปชมดูครับว่า Freakshow มันเป็นอย่างไรนะครับ
Looking for fun? Go to the freak show. Let it run for you and your mind is mine.
อ่ามาแล้วจ้า Freakshow นี่ครับ Visual Box The Mask ทูนะเป็นเกี่ยวกับหน้ากากหรือเปล่าวะนะครับก็บอกว่าเป็น mod circus หลอนหรือเปล่าวะนะครับเดี๋ยวขอดูสิ Disclaimer นี่ครับคำเตือนนี่ครับเอ่อ mod นี้รวมความช็อกนะครับคนที่ไม่ค่อยอยากจะดูไอ้เรื่องแบบนี้ก็อย่าไปกดเล่นละกันนะครับ sorry if we see is not animate animate นะครับน่าจะมีตัวหนึ่งที่มันเป็นบั๊กหรือเปล่านะที่มันไม่มี animate นะเดี๋ยวเขาจะมาทำทีหลังใช่ไหมไม่รู้ว่าทำหรือยังนะโอเคเอาละ mod circus หลอนใช่ไหมเออเดี๋ยวจะลองดูนะครับทีละตัวเลยนะว่าแต่ละตัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับหนึ่งสองมันก็มียี่สิบหรอมั้งนะตามสไตล์เขาเลยนะครับลองดูครับตัวแรกฟึบโอ้อันนี้เป็น beat กองนะครับแต่ว่าน้องๆเห็นฮะ animate เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเสียบหัวมันอยู่นะกรรไกรปะวะกรรไกรหักอะ <laughs> ใช่ไหมเออนี่ครับกองตัวที่หนึ่งเนี่ยเอาออกตัวที่สองฟึบอันนี้คือผู้ควบคุม circus หรือเปล่า circus ก็คือเอาเฮ้ยไอ้กองนี่เจ๋งว่ะจังหวะปึกโป๊ะปึกโป๊ะปึกโป๊ ปึ๊กโป๊ะปึ๊กโป๊ะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ circus นี่ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรวะ มันไม่มีอ่ะเอองานแสดงสัตว์หรอ อ่าตัวที่สามปึ๊บ อ่านี่นักมายากลหรือเปล่า อ่าครับครับครับ เสียงเป็นแคลปนะ เหมือนใครเอาอะไรมาเคาะ ตัวที่สี่ปึ๊บ โอ้นี่พับเพชร เล่นตุ๊กตาสองตัวฮะ ปากไม่อ้า อ๋อเป็น beatbox คู่ เออนะครับตัวที่ห้าแล้วโอ้โหเร็วมากปึ๊บวิ อันนี้ คณะละครสัตว์เออ circus เพิ่งนึกออกนี่นะครับ อยู่ในหมวกนะแล้วก็น่าจะเป็น นางเงือกเลยแบบบ้านเรา กำปะแล้วบอกว่า ตัวอะไรวะเนี่ยอยู่ในอ่างวะในโอ่งแล้วไม่ใช่อ่างเออเนี่ยครับ เล่นบีดกองนะ โอเคถัดไปฟึบ โอ้เย มาเลยครับเบส ตัวที่หก เบสหนึบๆแบบ เบสสไลด์ฮะ อืมเจ๋ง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 ถัดไปตัวนี้เหมือนเครื่องสูบลมว่ะใช่ป่ะ เครื่องเล่นอะไรใน นี้หรือเปล่า circus หรือเปล่า นั่นไงว่าแล้วสูบลม เอาสูบ สูบ ไม่ไหวแล้วโว้ย อะไรวะเครื่องสูบลูกโป่งไอ้บ้า ตัวถัดไปปึ๊บ ไอ้ยาตัวนี้ จะเรียกว่านาฬิกาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เป็นนาฬิกาบอกเวลาฮะ เหมือนนาฬิกาบิ๊กเบนนะ โอเคแต่มีความแอบหลอนอยู่นะฟึบ ตัวถัดไปฟึบ ตัวอะไรเนี่ยการ์ดเหรอ ไพ่หรือเปล่า อ๋อมีเสียงดีโลเอ้ยดีโลอ่ะดีเล เอ็กโค เสียงโลนะครับ อืม อะไรวะหัวนี่มันคืออะไรเนี่ย ที่ใส่ทิชชู่เหรอ อันนี้ อ๋อรูเล็ต เครื่องเสียงทายนะครับ เราไม่ได้ชวนเล่นนะ เออเลขไม่หมุนเลยเหรอเลขเลข ไม่หมุนเต๋าเลย นี่ไงหมุนแล้ว เอ้า โอเค ตัวถัดไปครับแถวด้านล่างตัวข้างล่างสุดเลยปึ๊บมาแล้ววะเฮ้ย อันนี้ไง เอ็ม วี พี เปียโน เย่ มีการใส่หน้ากากนะฮะ และตอนท้ายยกหน้ากากขึ้นเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง เฮ้ยแอนิเมแอนิเมชันก็ทำดีนะ เออ ตัวนี้ให้ เอ็ม วี พี เลยว่ะ ถัดไปครับ อืม ไอหมอนี่ เหมือนหุ่นยนต์ช็อตฮะ เฮ้ย เป็นเบสแล้วแบบมีไฟช็อตน้องๆ โคตรเท่เลยว่ะ เจ๋ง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  ตึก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  อือหือ โอเค ถัดไปฮะ อ่า มนุษย์ เขาเรียกมนุษย์อะไร คนแคระเหรอ มีหนวดมีเขา อ๋อ เป็นเครื่องสายครับ ไวโอลีน ไวโอลีนนะ เหมาะสำหรับคนแคระแล้วนะ อืม เมโลดี้ เมโลดี้ โอเค เมโลดี้ถัดไป ฟืบ มนุษย์อะไรเอ่ย ตัวนี้ เครื่องหยอดเหรียญ ตู้เพลงมะเนี่ย ใช่ไหม นี่เครื่องหยอดเหรียญ และนี่ลำโพง นี่ เฮ้ย มีช็อต มีช็อต มีการซ่า มีเบลอขึ้นมาว่ะ โอเค ถัดไป ฟึบ อย่างรวดเร็วฮะ เอ้าเหรอเฮ้ย หืม เฮ้ย มีสองหน้าด้วยว่ะ มนุษย์หน้ากาก โอ้ เป็นเมโลดี้นะ โอเคแจ๋ว ถัดไปครับ น่าจะเป็น vocal แล้วนะ มา โอ้ย จมูกแดงครับ ตัวตลก ลองไหมเนี่ย โอ้ จมูกแดง อันนี้คือเขาเรียกว่าการร้อง โอ้ย ไอ้หนูเบาๆ น้องๆ พี่จิ๊บแนะนำมาเปิดสุดนะครับ จะได้ตกใจเหมือนพี่จิ๊บนะ เฮ้ย นี่มันลูกแก้วทำนายดวง ฉันเห็นทุกอย่าง โอ้ ฉันเห็นอนาคตของพวกแกแล้ว แม่แกจะมาตีถ้าแกยังไม่หยุดดู <laughs> ถัดไป ฟึบ อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ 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 อ้ยา เฮ้ยซาวบอกแอนิเมชันตัวนี้เท่ว่ะ โอเคเป็น vocal ที่เจ๋งฮะ เอาละตัวรองสุดท้ายแล้วนะ โอ้คนสองหัวฮะ
Blasting. Entertaining. Entertaining. Fun. Fun. Enthralling. Enthralling.
ฮะ
Rhythmic, curious, breathtaking.
Remix
Freak show.
Freakshow
Blasting.
Plastic
Blasting.
Plastic
Entertaining. Entertaining.
Entertaining
Fun.
Fun
Enthralling. Enthralling.
Enthralling
Rhythmic, curious, breathtaking.
Remix Killers Rising by Taking
Freak show.
Freakshow โอเคสองตัวนี้ เท่ดีว่ะ ไอเดียคนทำนี่อย่างเจ๋งเลยนะ เอาละมนุษย์ร้องไห้ครับ เขาคือ หน้ากาก
Looking for fun. Go to the freak show. Let it run for you and your mind.
โอ้ยไอ้บ้า
Looking for fun. Go to the freak show. Let it run for you and your mind.
เฮ้ยไอ้นี่มัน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 ช็อกว่ะมันออกความช็อกตอนท้าย
And your mind.
แล้วก็มีการฟ้าผ่าข้างหลัง circus ในโรงละครแห่งความฝันเนี่ยอย่างเท่เลยเอาแล้วโอเค ทุกตัวแล้วไล่หมดแล้วนะครับจริงๆจะมา mix กันละน้องๆดูฝีมือการ mix พิจิตนะครับว่าจะเจ๋งแค่ไหนนะครับไม่ใช่ปากดีอย่างเดียวต้อง mix เก่งด้วยนะเว้ยเอาเริ่ม อ่ะ ปีดกองมา หลังจากนั้นไม่ชอบ ไอ้หมอนี่ไม่ชอบ ไม่ชอบ เออ เอ้ยตัวไหนวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ปะวะ จำไม่ได้ ใช่ปะวะ อ่าโอเคได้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  จำไม่ได้ว่าตัวไหนวะใช่ตัวนี้ไหมเนี่ยกองกองมา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กองหนักมาก โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว ไอ้ลูกโป่งนี่ตัดทิ้งเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้โหแค่นี้ก็มันแล้วอะ โอ้โหเจ๋งมากน้องๆแค่นี้ก็เจ๋งแล้วแค่เบสกับกลองก็ จังหวะมันเลื้อยได้แล้วอะ <laughs> ไอ้นี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลย ไอ้พวกนี้ไม่ประทับใจว่ะ อันนี้มันเสียงมันคล้าย vocal เกินอันนี้ก็ไม่ต้องเลย อ่านี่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  เอ็ม วี พี เรา แค่ มีเบสมีเมโลดี้แล้วมีกลองสี่ชิ้นเนี่ย เจ๋งแล้วอะ โอ้โห คือดีแล้วนะแค่นี้นะ ถ้าเอาคนนี้มาใส่ก็คือ เอ็ม วี พี เลยว่ะ มา mix ไม่ต้องเต็มก็ได้น้อง มันลุงลังนะ แค่นี้ก็หลอนแล้ว โอ้โหแค่นี้ก็หลอนแล้วน้องๆเอ้ย เอาออกก่อนนะเอาออกก่อนเดี๋ยวอยาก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 ทำให้มันเลอะเทอะนะฮะ อันนี้เลอะเทอะละ <laughs> อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไวโอลินไวโอลินลองฟังดูดิจะเข้าไหม นี่ โอเค เออเข้าว่ะเข้าเฉยเลยว่ะ อ่าไหนดูดิอันไหนจะมาเลอะเทอะอีก ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ไหนขอดูแบบ อืม โอเคว่ะ เจ๋ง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  The Freak Show ฮะ ใครร้องเพลงอีกนะเมื่อกี้ เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไอตัวนี้ไม่เหมือนร้องเพลงนะ เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะเพิ่มความหลอนฮะ เจ๋งว่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับพี่จิ๊บมิกซ์ประมาณนี้นะ ก็ต้องขอบคุณนะครับ น้องๆนะครับที่แนะนำกันมานะครับ สำหรับ mod นี้นะครับ The Freak Show นะครับ เพลงเขาดีจริงๆนะอันนี้คือต้องยอมรับเลยนะครับแล้วก็แอนิเมชันก็ทำออกมาดีสีสันนะครับโดยพื้นฐานของแอนิเมชันแล้วเนี่ยดูเข้ากันมากครับเน้นโทนสีแดงนะครับเหลืองแล้วก็ม่วงนะเน้นๆเลยนะครับผมเอาละแล้วก็สุดท้ายก็ขอบคุณนะครับน้องๆที่ กรุณานะครับแนะแนะแนะนำพี่จิ๊บมานะครับทุกครั้งพี่จิ๊บดีใจมากเลยนะครับเป็นกำลังใจ และเป็นกำลังใจให้น้องๆทำช่องของน้องๆให้ มีผู้ติดตามเยอะนะครับ และขอยอดวิวเยอะๆกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ bye bye กับ The Freak Show ฮะ ไปแล้ว มิกเอามันแล้วเว้ยเฮ้ย ไป go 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 go.